มาเด้อจ้า มาดำนาน้ำเดียวเลยจ้า ข้าวที่กำลังดำอยู่นี่ก็คือข้าวเหนียวกข6ค่ะ ข้าวที่แบบว่าแถบผู้ไทยแถวนี้เขานิยมดำนะจ๊ะ นิยมดำนิยมกิน ผู้ดำหน้าก็ดำเร็วเร็ว พูดนะ ไถปั้นมาไม่ไม่มัดมาด ดำสำบายบ่ แตงกวาที่ปูเซอร์ข้างหน้านี่ก็คืออายุ1 เดือนนะจ๊ะเว้ยเป็นน้อยอีหลี
หาไป
อีหลี
มันเป็น
นะ
กินอะไรเดียว
อุ้ยมันเยอะละเด้นี่ป้าด2 หน่วย3 หน่วยพูดเด้อ มาเด้อจ้า มาดำนาน้ำเดียวเลยจ้า เริ่มต้นฤดูกาลดำนาแล้วจ้า มื้อนี้เลิกงามยามดี วันที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2567 นะคะ มาดำนา ข้าวที่กำลังดำอยู่นี่ก็คือข้าวเหนียวกข6ค่ะ ข้าวที่แบบว่าแถบผู้ไทยแถวนี้เขานิยมดำนะจ๊ะ นิยมดำนิยมกิน ผู้ดำหน้าก็ดำเร็วเร็ว พูดนะ ไถปั้นมาไม่ไม่มัดมาด ดำสำบายบ่ สำบายคักเพิ่นว่าดำผู้เดียวเขาแล้วรถเด้อจ้ามื้อนี้น่ะ
จ้าบ่อยากให้เมื่อยนำบ่อยากให้
เอ้ยคือเว้าดีแท้
จับจมน้ำมันเหม็น
เอ้ย นั่งถ่ายคลิปก็พอละสะ ว่าผัวว่า
เอาทางคุณคือบ่ดำนำ
ปวด เขาทางนั้นมันเป็นข้าวผลึกเกาะข้าว เหนียว ขาวหอมวิสุทธิ์นะจ๊ะฟังทางนั้นเนาะที่เขียวๆอยู่นั่นน่ะ แปลว่าน่านเหอหนึ่งน่ะดำเข้าอยู่4อย่าง อันที่กำลังดำอยู่นี่นะ ข้าวเหนียวกข6อันที่เห็นเขียวๆอยู่มองหันเป็น ข้าวเหนียว หอมขาววิสุทธิ์ ต่อไปอีก น้อยหนึ่งฟังทางพุ้นน่ะเป็นข้าวเจ้าของอาจารย์ตุลัง แล้วกะสุดท้ายอีหลีน่ะเป็นข้าวเหนียวหอมแม่โจ้90 ปี พุ่นน่ะเฮ้อหนึ่งน่ะปลูกได้ตั้ง4ข้าวพุ่นเด้อจ้ะ เราไม่ได้เอ็ดดินเด้นี่นะเราเอ็ดอีหลีแต่คือเอ็ดดินนี่ละจ้ะพุ่นน่ะ
มันได้มาหน่อยก็เลยต้อง
โอ้
ขยายพันธุ์
แล้วว่ามันได้มาน้อยก็เลยเอามาขยายพันธุ์เอง
รอไปรออยู่ครึ่งวัน
อ๋อเพิ่นว่าหมู่เพิ่นน่ะไปท่าอยู่ครึ่งมื้อกว่าแล้วได้พันข้าวอัน ข้าวเหนียวหอมแม่โจ้90ปีเนาะ
เกษตรแฟร์แม่โจ้เขาไป เขาแจกข้าว
เขาแจกข้าวในงานอัน
2 ขีดครึ่ง
เกษตรแฟร์แม่โจ้บ่
2 ขีดครึ่ง
ได้มาแค่2ขีดครึ่งค่ะก็เลยต้องปุแปลว่าเอาพันธุ์เนาะค่ะปุเอาพันธุ์ไว้ ลังเธอว่าโอ้ยข้าวอันนี้ดีต้นดีทนแล้งทนฝน ทนต่อ เพต่อแมงเนาะค่ะเฮาก็จะได้เก็บพันธุ์ไว้ปุปีต่อๆไปปีนี้ก็เอามาเอ็ด ขยายพันธุ์เอาเองเนาะจ้ะจาก2ขีดครึ่งก็จะได้อยู่ประมาณกระสอบหนึ่งนี่ล่ะแม่นบ่ฮอดบ่
แม่น
ฮอดเนาะเพราะว่าเบิ่งจากการพื้นที่ที่เฮาดำนั่นน่ะ
งามเลยเด้เขา
ประมาณได้ เวลาได้มาน่ะจะได้ประมาณกระสอบหนึ่งนี่ล่ะค่ะ อาจจะมีเต็มกระสอบแต่ว่าก็ถือว่าได้หลายอยู่ค่ะกว้างอยู่2ขีดครึ่งน่ะ อันนี้กะ เป็นข้าวเหนียวกข6เนาะจ้ะแบบว่าข้าวน่ะ หว่านตอนที่ฝนมันลงแล้วมันละมีค่อยเกิดกระดอกก็เลยปั้นแล้วก็เอา ข้าวเหนียวกข6มาดำเสื้อเลย กาปลาข้างหน้านี่เพิ่นเหลือเนาะค่ะก็เลย พาเดี๋ยวไปลกมาดำ อันมีเอ็ดเลยผัด ยันไทบ้านว่าขี้ขาน <laughs> ก็เลยพาเดี๋ยวเอ็ดสิดอเพื่อมันซับสีเพิ่นว่า เอาไว้เอ็ดพี่เลยก็เอาไว้เอ็ดคลิปพร้อมเอาไว้คอนเทนต์
ต้องเกี่ยวเอง
ย่านอันลืมวิธีการดำหน้าพร้อม เดี๋ยวจ้ะมื้อนี้ก็มาดำหน้าเนาะจ้ะแดดกะ แดดแน่ห่มแน่ ก็พ่อเอ็ดอยู่ค่ะก็มีได้แม่นว่าแดดแฮมแม่นแม่น แล้วดำนี่จักมัดละคะ
อันนี้ สี่ห้าเอ้ยสี่มัดที่สี่มัดที่ห้า
อ๋อเพิ่งได้มัดที่5เนาะจ้ะที่เพิ่นดำอยู่ มัดกาก็จะหุ่นดีคือผู้ไปลกเมื่อเช้านี้ละจ้ะ มีต้องเน้นมัดใหญ่เพราะว่าอุ้มยากเนาะค่ะ เอามัดน้อยๆเอาหลายๆมัดเอา เป็นตาดำแซ่บได้เนาะดำหน้านะคักอยู่บ่จ้า
ปั้นใหม่ๆดำดี
โอ้ปั่นใหม่ๆดำดีคักแล้ววะ
ผู้เดียวได้บ่นี่
ดำได้
ไม่ได้ว่าเด้อ
บ่หวา ฮือมีหวาดอกดำโลด โลกาเฮอละเดมื้อเช้านี้กะ <laughs> เสียดายมีเสียดายแล้วจ้าดำเลย นี่นะจ้ะหน้าเฮาก็ได้อยู่แค่พื้นที่นี่ละค่ะ1ไร่ ฟ้าคะน้ากับเฮากับปูแตงกวาเนาะค่ะปูแตงกวาบนคะน้า พาเบิ่งบักแตงแม่เพิ่นว่าเพิ่นอยากนำเสนอแตงเพิ่นนะจ้ะ
เป็นหน่วยหรอ
เป็นบ่ แตงกวาที่ปลูกเสื้อคะน้านี่ก็คืออายุ1 เดือนนะจ้ะเว้ยเป็นน้อยอีหลี
ว่าไป
อีหลี
เนี่ยแต่มาเบิ่ง
นะ
ปลูกที่ไว้เดียว
อุ้ยมันเยอะละเด้นี่ป้าด2 หน่วย3 หน่วยพูดเด้
เข้ากินเลย
อย่างแต่ว่าเยอะละอุ้ยมีเกิน3 มือเด้นี่นะตักเอ้ย ได้เก็บเบิ่งนะเบิ่งนะดกดกดก มาแต่งกระดกดกได้ค่ะ นี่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 
ช่วงมันแรงกันยอด
โอ้ย แต่ตอนนี้มันกระแหลงอยู่นี่นะมันไม่ได้สุมมาหอดเดี๋ยวนี้นะ นี่จ้ะ แตงกวานะคะนี่อายุเดือนหนึ่งนะจ้ะโอ้ยได้หน่อยอีหลี ข้าจะไปดำหน้าไปได้เบิ่งมาแต่ง ต้นนี้ยังไม่ใหญ่ ต้นนี้ยังไม่มีลูกโตนี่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 อันนี้กำลังใหญ่ๆอุ้ยนี่ดีหน่วยใหญ่ก็ได้อยู่ นี่จะเห็นบ่ นี่ละจ้ะ แตงกวาอายุเดือนหนึ่งเนาะค่ะ อุ้ยนี่ก็ได้นี่ก็ได้
ย้ายไปเลย
นี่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 อุ้ยนี่สองหน่วยผู้เด้อเงาเนี่ย แตงกวาปุถึงขนาดเนาะค่ะ อายุเดือนหนึ่งอุ้ยนี่แห่งเต็งหน่วยใหญ่ ปะนะ3 หน่วยอยู่นี่น่ะ เฮ้ย จะเราได้กินละ ปูเพื่อดึกขี้ตุ่มมันมาเสือกกมันน่ะ
รถไถฟัน
โอ้โหปั่นแห้งปั่นนั้นโอ้ยได้แม่งกินพร้อมเด้
ไอ
นี่จ้ะ
ดีใจปลอดภัย
ได้แมงมากินพร้อมดีใจปลอดภัยปลอดสารเหลือแมงเขายังได้กินบ่ นี่ละจ้ะ ปูแตงเสื้อคันหน้าแล้วก็พามาเบิ่งบรรยากาศดำนานะคะ ฮะ ไปสิแล้วแล้วแล้ววะ แล้วเนอะเลย แดดฮ้อนแท้ ปุ่น มัดที่6บอลน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นดำที่ไว้นะจ๊ะเพื่อลดการ ลดพื้นที่ที่ละเกิดหญ้าแล้วก็เพื่อหอยเชอรี่กัดพร้อมนะจ๊ะ นี่ ดำนา แบบสมัยตั้งเก้า แต่ก่อนดำแบบนี้แล้วค่ะโลก้าดำหน้าไถเอา รถไถน้อยไถแต่สมัยนี้สมัยใหม่เอารถไถใหญ่มาปั่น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 เลยค่ะ ดำดีขนาดผลว่าดำเลย แห้งดีแล้ว ยังเราเป็นกำลังเจอเฮอ อย่างเดียว
อ๋อไปดำนั้น
ยันให้มีให้ด้วยจ้า แล้วให้ย้อนได้ดำนี่ละ เราดำเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บวิวก็ดีดีนะจ้ะ นี่ละเนาะคลิปนี้กะ เดี๋ยวเราจบการนำเสนอเพียงเท่านี้เนาะจ้า ดำนาปีพ.ศ. 2567 ดำวันที่ 30 มิถุนายน นี่ ใกล้จะเสร็จแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe หน่อยนะคะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ